ตีน้ำเหล้าเรามาให้เรา
ครับสวัสดีครับมื้อนี้วิถีคนหนองบัวสิพา กินปลา พิสานะครับ กับทีมงาน สร้างกับมื้อนี้บ่ได้เป็นสร้างครับเป็นสร้างฮื้อหญ้า เออ หญ้าหลาย อืม คนก็จะขึ้นบ่ไหวดอกเนาะ ต้องได้ใช้รถคีบนะครับมื้อนี้รถคีบ คน เขาจะใช้รถคีบคีบหญ้าขึ้นนะครับ ใครแน่อยู่นะครับเนาะใครแน่อยู่แนวเกียร์ก็มี แก้หนาวแก้ร้อน นะครับทีมงาน สร้างเฮานะครับมันคือเสี่ยวขึ้นบ่ไหวก็เลย ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงกันนะครับ อืม ปลากัน คือว่าสิหลายอยู่ อืม นี่ครับจังเบิ่งไอ้ปลานี่ก็สิได้เบิ่งคลิปสองนะครับอืม นี่ครับ ครับวันนี้เป็นมื้อวันที่สิบสองเมษายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมงาน
หาปลาครับหาปลา
เอาปลาปลาปลา ได้ปลาป่ะน่ะ
ได้ได้ได้
โอ้พุ่นน่ะสร้างบิ๊กสร้างบิ๊กมื้อนี้บ่ได้จับค้อนบ่ได้จับปืนล้มจับปลามื้อนี้ จับปลาโดยตรง
ท่านวานเหียอยู่ได้ปลาแล้ว
อืมอืม
แม่เปี่ยม บอกให้มัน
อืม เอาละครับเนาะเดี๋ยวจัง อัปเดตขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ เอา สู้มันปีนท้องปะงางนี่สงสัยสิบ่ยืนนั่นนี่ ก็ไปก้อยให้เฮา อืมอ๋อไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้มื้อนี้บ่ได้จับค้อนมื้อนี้จับปลา โอเคแล้วครับเนาะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ